ค่ะ
ค่ะจากสถานการณ์โควิด -19 นะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวลงใต้กันไปหน่อยแล้วรายงานเกาะติดสถานการณ์กันมา
อืม
2-3 วันแล้ว แล้วก็หลายคนก็ให้กำลังใจพี่น้องผู้ประสบภัยที่อยู่ภาคใต้ตอนนี้นะคะเพราะว่าฝนยังคงตกหนักต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
มา 4-5 วันแล้ว แล้วน้ำเนี่ยก็ยังคงท่วมในหลายพื้นที่ในหลายจังหวัดอยู่อย่างเมืองคอนที่นครศรีธรรมราชค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยฝนก็ยังคงตกหนักนะคะในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในโซนภูเขาค่ะฝนก็ยังตกหนักก็เลยทำให้ทางจังหวัดเขาต้องประกาศเป็นเขตภัยพิบัติทั้ง 23 อำเภอค่ะแล้วก็ทางศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ของนครศรีธรรมราชเนี่ยเขาได้สรุปความเสียหายเบื้องต้นตอนนี้พื้นที่ประสบภัยรวม 19 อำเภอรวม 133 ตำบล 942 หมู่บ้าน 114 ชุมชนนะคะแล้วก็มีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้รวม 5 รายนั่นเองค่ะแล้วก็ความเสียหายด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการเกษตรการประมงปศุสัตว์แล้วก็สถานีชลประทานก็เสียหายไปด้วย1แห่ง เรื่องของการให้ความช่วยเหลือนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็ทั้งจากกองทัพภาคที่ 4 ตำรวจภูธรตระเวนชายแดนอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยก็รีบเข้าสนับสนุนย้ายผู้ประสบภัย พร้อมนำอาหารแล้วก็เข้าช่วยเหลือในพื้นที่ ที่ยังคงมีระดับน้ำท่วมสูงอยู่นะคะ จากการสำรวจเนี่ยไปแถวแถวหน้าโรงพยาบาลมหาราชค่ะตรงถนนราชดำเนินเนี่ยซึ่งเป็นสายหลัก ก็ยังคงมีน้ำท่วมแบบนี้นะคะนี่ค่ะเป็นบางช่วงรถเล็กเนี่ยยังสัญจรไปมาได้อยู่โดยเฉพาะช่วงหน้าโรงพยาบาลมหาราชก็ยังคงมีน้ำท่วม แต่ว่าภายในโรงพยาบาลมหาราชเนี่ยต้องกั้นกระสอบทรายกันน้ำเข้าแล้วนะคะแล้วก็ ยังคงเปิดให้บริการตามปกติกันอยู่ ทีนี้อีกจุดหนึ่งก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันอย่างเมื่อวานเรารายงานไปก็คือยังใช้บริการได้อยู่วันนี้ค่ะตรงท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชน้ำยังท่วมรอบนอกนะคะซึ่งรถเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้แล้วกองทัพบกเนี่ยกับท่าอากาศยานเนี่ยเขาก็อำนวยความสะดวกประชาชนก็คือรับส่งผู้โดยสารตามจุดให้ โดยใช้รถทหารนะคะบริการตามจุดต่างๆค่ะก็สามารถที่จะไป ขึ้นรถทหารบริเวณหน้าอาคารผู้โดยสารเพื่อเข้าเมืองได้ส่วนทางรถไฟก็ปิดใช้บริการเพราะว่าเส้นทางของสายรถไฟเนี่ยมันมีน้ำท่วมขังแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็มีดินสไลด์ลงมาปิดเส้นทางค่ะคือรถไฟเนี่ยปิดไปแล้วแต่ว่าเครื่องบินเนี่ยรอบนอกเนี่ยมีน้ำก็ต้องใช้รถทหารนะคือยังอยู่บนฟ้าเนี่ยคือยังบินได้อยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นบริเวณที่เป็นบนบกรถไฟเนี่ยน้ำยังท่วมอยู่นะคะส่วนย่านเศรษฐกิจของจังหวัดเนี่ยที่ชุมชนท่าวังระดับน้ำท่วมอยู่นะคะประชาชนก็ต้องเดินลุยน้ำออกมาหาซื้อสิ่งของอุปโภคบริโภคปรากฏว่าสินค้าตามร้านสะดวกซื้อต่างๆตอนนี้หมดเกลี้ยงนะไม่เพียงพอกับความต้องการทางศูนย์การค้า ของเซ็นทรัลพลาซ่านครเขาก็เลยประกาศต้องปิดห้างไป1วันนะคะแต่ว่าเขาเปิดบริการเฉพาะท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้นนี่ในช่วงวิกฤตแบบนี้ก็ต้องเข้าใจว่าสินค้าเนี่ยอาจจะหายากแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนในพื้นที่อำเภอทุ่งสงตั้งแต่เช้าวันนี้ฝนยังตกหนักในบางพื้นที่ท้องฟ้าสว่างสลับมืดน้ำในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงเนี่ยลดลงถนนหนทางเนี่ยยังสัญจรไปมาได้ชาวบ้านเขาก็ออกมาทำการล้างบ้านแล้วก็ถนนทางเข้าบ้านเพราะว่าพอน้ำเนี่ยมันอาจจะลดลงแต่ว่ามันยังมีดินโคลนอยู่
ค่ะ
แล้วก็พบว่าในเขตพื้นที่ตำบลชะมายนะคะก็ยังคงมีน้ำท่วมขังน้ำก็ยังสูงประมาณ30เซนติเมตรส่วนเส้นทางเพชรเกษมสาย41ก็ยังมีน้ำท่วมเป็นบางส่วนรถใหญ่เนี่ยยังสัญจรได้ตามปกตินะคะในจุดนี้จากนครศรีธรรมราชค่ะ ยังอยู่ที่ภาคใต้ก็คือจังหวัดพัทลุงพัทลุงเนี่ยฝนตกหนักทั้งคืนเลย แล้วถ้าไล่เลียงตั้งแต่ช่วงสายเนี่ยมวลน้ำป่าจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดพัทลุงเนี่ยก็ไหลหลากลงมาตามน้ำตกต่างๆอีกรอบโดยเฉพาะที่น้ำตกไพรวันมโนราอำเภอกงหลาแล้วก็มีน้ำตกโตนแพนทองอำเภอศรีนครินทร์มวลน้ำก้อนใหญ่เนี่ยกำลังหลากลงมาท่วมยังพื้นที่ด้านล่างของตำบลชะรัดนะคะคลองไทรขาวคลองเฉลิมอำเภอกงหลาส่วนพื้นที่ดังกล่าวระดับน้ำก็เพิ่งจะลดลงไปได้20ชั่วโมงน้ำก็กลับมาท่วมอีกครั้งรอบนี้เป็นรอบที่3คือบางทีในบางจุดเนี่ยน้ำมาแล้วน้ำก็ไปแล้วก็มาใหม่
ค่ะ
มวลน้ำเนี่ยเพิ่มระดับต่อเนื่องนะในรอบที่3แล้วน้ำครั้งที่3เนี่ยปรากฏว่ามันเป็นสีแดงขุ่นด้วยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ต้องเฝ้าสังเกตการณ์แล้วก็แจ้งไปยังพื้นที่รับน้ำว่าให้เตรียมรับมือกับมวลน้ำก้อนใหญ่อีกระลอกนะคาดว่าน้ำจะไหลหลากลงพื้นที่ลุ่มของอำเภอกงหลาที่อำเภอเขาชัยสนอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอบางแก้วนั่นเอง ขณะที่มวลน้ำป่ากับน้ำฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องเนี่ยน้ำก็เลยหลากท่วมในพื้นที่ตำบลควนมะพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง แล้วนี่คุณโอดู
ค่ะ
เจ้าหมูเนี่ยก็เป็นผู้ประสบภัยนะเมื่อกี้
อาเนี่ยเหรอคะ
เพราะว่าฟาร์มหมูของชาวบ้านเนี่ยถูกกระแสน้ำพัดหมูเนี่ยมันต้องลอยไปกับน้ำ
โอ
แบบนี้นะคะนี่น่าสงสารมากเลยนะ
๊ย
คือเจ้าของเนี่ยคือยังทำอะไรไม่ได้ไงแล้วน้ำมันไหลแรงมากดูสิ่
ค่ะ ใช
ทำได้แค่ยืนมองไม่สามารถลงไปช่วยเจ้าหมูได้เพราะว่าน้ำมันไหลแรงจริงๆนี่น่าสงสารมากเลยนะคะส่วนพื้นที่ริมทะเลสาบสงขลาใน5อำเภอของพัทลุงนะคะในหลายอำเภอไม่ว่าจะเป็นควนขนุนอำเภอเมืองเขาชัยสนบางแก้วปากพยูนระดับน้ำเพิ่มต่อเนื่องโดยเฉพาะตำบลลำปำบริเวณหน้าบริษัท TOT เนี่ยน้ำหลากท่วมผิวจราจรทางแขวงการทางเนี่ยเขาต้องเอาป้ายมาปิดเส้นทางเพื่อป้องกันรถผ่านน้ำนั้นท่วมสูงถึง60เซนติเมตรเลยแล้วก็เส้นทางทะเลน้อยนะคะที่ตำบลพะนางตุงจนไปถึงลำปำเนี่ยบน ผิวจราจรเนี่ยน้ำไหลผ่านเพิ่มระดับชาวบ้านเนี่ยเขาก็ต้องขนย้ายสิ่งของอพยพครอบครัวมากางเต็นท์นอนบนถนนพร้อมสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ
ค่ะ
คือในจุดที่เราพักอาศัยนี่คืออยู่ไม่ได้แล้ว
อืม
ต้องใช้การกางเต็นท์ออกมานะคะลองคิดภาพตามนะเห็นใจชาวบ้านมาก ฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทะเลน้อยเขาก็เลยลงพื้นที่อำนวยความสะดวกพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่หลายๆส่วนนะคะก็เร่งอพยพสัตว์เลี้ยงสิ่งของขึ้นมาไว้บนถนนเพื่อความปลอดภัยนั่นเองก็ต้องมาอยู่บนถนนบนที่สูงกันก่อนนี่เจ้าหน้าที่เขาก็ไปช่วยเหลือเต็มที่นะคะหลายท่านเนี่ยก็ส่งกำลังใจนะคะไปยังผู้ประสบภัยก็ขอให้น้ำลดเร็วๆ
ค่ะ ค่ะ
คืออุปสรรคตอนนี้เป็นเรื่องของฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องนั่นเองนะคะ
ใช่ ค่ะน้ำก็ระบายไม่ทันนะคะอันนี้ก็ส่งกำลังใจให้กับทางผู้ประสบภัยรวมถึงทางเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube matichon TV ครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ